ไปเร็วจังวะ
เออเป็นเลวไง จีแล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเข้าเกมประมาณ5 นาทีจะเข้าได้
โอ้
ผมจำได้ตอนคอมมาใหม่แม่งโคตรแรง
อะไรอะไร
กัปตัน
ไหน แล้วมันทำไม แล้วมันทำไม
เออใจเย็นนะเพื่อนนี่ ใจเย็นนะเว้ย
อ๋อ first time ฮะ อ่ะอ่ะฮะ อ่ะฮะ จำนวนมูลค่ามันน้อยมากเลยนะแหลม1,700สำหรับกูอะ แต่มันน่าจะเยอะ น่าจะเยอะสำหรับมึงแหละทำไมกูมองว่า1,700มันน้อยสำหรับกูรู้ไหม มีด โอ้ มีดเป็นหมื่นกูก็ได้ครองมาแล้วแหลมเว้ยแค่นี้มันยังน้อยไปสำหรับกู
เออขายดิ เราปล่อยเขา1,600เรากำไรเลยเว้ยเราปล่อยเขา1,600เรากำไร
ถือว่าเอากำไรเออก็ดี
เออ
เอาไปขายเลย
เออ
แล้วขายไปซื้ออะไร แล้วจะมีเกมอะไรเพราะกูไม่มีตังค์เออฉลาดหน่อย เออมึงก็ซื้อสิมึงมีตังค์ก็นี่รวย
หรือว่าหนึ่ง